สามารถแลนด์สไลด์และสามารถที่จะจัดตั้งเป็นรัฐบาลได้ไหมฮะ
ต้องชนะ no other options ไม่มีทางอื่น คุณคิดว่าประเทศวันนี้มันจะไปต่อได้อีกสักกี่น้ำจับตรงไหนก็เปื่อยหมดอะจับตรงไหนก็เป็นปัญหาหมด แล้วหนทางเดียวที่เราจะ reset แล้วชุบชีวิตประเทศให้มันกลับมาเป็นผู้เป็นคนเป็นเรื่องเป็นราว แล้วมีศักยภาพในการแข่งขันกับโลกได้เนี่ยมันต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ ต้องการรัฐบาลที่มีความชอบธรรม
อือฮึ
รัฐบาลที่มีความเข้มแข็งและมีวิสัยทัศน์ณวันนี้เราเชื่อว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคการเมืองเดียวที่จะสามารถสร้างรัฐบาลนั้นให้มารับใช้ประชาชนคนไทยได้ เราเห็นแล้วว่ารัฐบาลผสมที่ขาดเสถียรภาพเนี่ยมันส่งมอบนโยบายไม่ได้ วันนี้ก็เห็นแล้วโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
อือฮึ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องยาเสพติดเรื่องชายแดนไม่มีอะไรได้สักอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ซ้ำรอยทำไมต้องชนะแลนด์สไลด์เพราะเราต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพในการมาจัดการปัญหาทุกอย่างที่ไม่ได้ถูกจัดการมาตลอด10กว่าปีของการเมืองไทย
มันจะไม่เป็นแบบครั้งที่แล้วใช่ไหมฮะ
เพราะว่าไม่มีสวเพราะฉะนั้นครั้งหน้าตัดสินกันที่ปลายปากกาของประชาชนถ้าเราได้เสียงจากประชาชนมากพอตั้งรัฐบาลได้และนั่นคือเสียงที่จะกำหนดอนาคตของประเทศพวกเราเป็นแค่ผู้รับใช้เป็นแค่ยานพาหนะเป็นแค่รถที่จะพาพวกคุณไปถึงฝั่งแต่ผู้ที่เลือกเส้นทางผู้ที่กุมพวงมาลัย คือพวกคุณและปากกาของคุณคือปากกาที่จะกำหนดอนาคตของประเทศ